สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะเราจะมาเขาเรียกอะไรเดียลายเส้นเหรอ ก็ไม่เชิงนะ เราจะมาระบายเส้น เส้นสีดำเนี่ยนะ ให้มันมีส่วนเว้าส่วนโค้ง แล้วมันก็เหมือนกับเป็นลายเส้นของเราอะที่มันจะไม่แบบตรงๆทื่อๆแบบเนี้ยนะเดี๋ยวทำให้ดูนะเพราะเส้นที่เราวาดอะมันใหญ่ใช่ไหม มันก็ทำให้ลายเส้นของเราอะมันแข็งทื่อๆ เราก็อยากมีลายเส้นเป็นของตัวเองหรือว่าอย่างแบบเขาเรียกอะไร อย่าเรียกลายเส้นเลยเนาะ เรียกว่าให้ภาพมันมีเอกลักษณ์เป็นของเราประมาณเนี้ย ไม่รู้เขาเรียกอะไร ให้มันให้เส้นมันมีส่วนเว้าส่วนโค้งส่วนแคบอะไรอย่างเงี้ยทำนองเนี้ยเดี๋ยวเราไปดูกันตอนที่เสร็จแล้วเนาะ